เรื่องของสถานการณ์น้ำก็ยังคงต้องตามกันต่อนะฮะเพราะว่าล่าสุดคุณผู้ชมที่อยุธยาและอ่างทองเนี่ยหลายพื้นที่ท่วมไปแล้วนะฮะเป็นภาพที่ว่าเด็กๆเองเนี่ยต้องช่วยกันยกข้าวของโดยเฉพาะเครื่องดนตรีไทยขึ้นสู่ชั้น2ก่อนเลยเพราะณตอนนี้น้ำมันท่วมชั้น1ไปแล้วคุณผู้ชมฮะจากเดิมที่เคยยกไว้คาดว่ามันนะไม่น่าจะพอแล้วนะฮะก็เลยเป็นที่ภาพว่าคุณครูเองรวมไปถึงเด็กนักเรียนทุกคนต้องช่วยกันก่อนเลยในการขนย้ายอุปกรณ์เหล่านี้
ครับ เออ แล้วทำไมน้ำมันดูดำๆนะเนี่ย
เนี่ย
น้ำเริ่มเน่าแล้วป่ะครับเนี่ยใช่ไหม
คือใช่สีมันแบบเข้มๆนะสีมันแบบเนี่ยน้ำตาลดำๆแบบนี้เนี่ยโอ้โห
เออ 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 โอ้สงสารจังเลยอ่ะ
และต้องเจอแบบนี้ไม่รู้ว่าจะเจออีกนานแค่ไหนกันด้วยเหมือนกันนะฮะ
ท่วมไม่พอเน่าด้วยนะ
นั่นสินี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากเรื่องของสุขภาพเรื่องของสุขอนามัยต่างๆนานาเนี่ยคุณผู้ชมคือเห็นบอกว่าบางจุดเนี่ยท่วมถึง2เมตรถึง3เมตรเลยแต่อย่างที่โรงเรียนนี้เนี่ยที่เราเห็นกันสักประมาณเกือบๆ1เมตรด้วยกันคุณผู้ชมโดยทางผู้อำนวยการโรงเรียนนะฮะวัดบางกระทิงพิสิทธิวิทยาคารเนี่ยบอกว่าที่โรงเรียนมีเด็กเนี่ย14 คนณตอนนี้คุณผู้ชมเนี่ยนี่คือสภาพรอบโรงเรียนทั้งหมดเต็มไปด้วยน้ำหมดแล้วจะเข้ามาโรงเรียนได้คือต้องเดินฝ่าน้ำมาหรือนั่งเรือมานะฮะตอนนี้เนี่ยทุกอย่างอยู่ในห้องห้องเดียวหมดคุณผู้ชมทั้งกินทั้งเรียนทั้งนอนกลางวันคือห้องห้องนี้นะฮะรวมไปถึงห้องเก็บของทั้งหมดด้วยคุณผู้ชมเพราะว่ามันไม่เหลือห้องอื่นแล้วห้องนี้ก็เลยเป็นห้องเดียวที่สามารถเปิดใช้งานได้และถ้าจำเป็นจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมครับคุณครูบอกเลยนะบอกว่าอยากจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นทางออนไลน์เหมือนกันเพราะว่าเด็กๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องนั่งเรือลุยน้ำเข้ามาในหนังสือกันระดับน้ำที่อยุธยาต้องบอกว่ามันสูงขึ้นต่อเนื่องจริงๆคุณผู้ชมฮะหลายพื้นที่ทั้งบ้านทั้งโรงเรียนเนี่ยได้รับผลกระทบเลยหลักๆหลังจากเขื่อนเจ้าพระยามีการระบายน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะและมีการคาดการณ์นะฮะว่าอาทิตย์หน้าน้ำน่าจะท่วมสูงมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย
เพราะว่าเขื่อนจะระบายน้ำเพิ่มอันนี้เตือนนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าอยุธยาก็เป็นพื้นที่ท้ายเขื่อนแล้ว
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นเส้นทางเนี่ยจากเขื่อนเจ้าพระยาที่ชัยนาทในการระบายน้ำมันก็จะกระทบกับชุมชนริมแม่น้ำสองฝั่งนะครับสัปดาห์หน้าอาจจะระบายถึง
อืม
2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและอีกหนึ่งจังหวัดที่เป็นเส้นทางน้ำเจ้าพระยาไหลผ่านเหมือนกันก็คือที่จังหวัดอ่างทองครับที่ตำบลบางจักอำเภอวิเศษชัยชาญก็ตอนนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปนะครับไปมอบถุงช่วยยังชีพก็คือถุงวันสร้างสุขนะครับคุณผู้ชม
ครับ
ทีมข่าวเราไปที่หมู่ 9 ตำบลบางจัก ที่นั่นน้ำสูงประมาณเมตรหนึ่งก็ไปเจอชาวบ้านครับสะท้อนให้ฟังบอกโอ้โหน้ำท่วมรอบนี้มันหนักมากใช้ชีวิตลำบากมากนะครับอย่างผู้เฒ่าผู้แก่ก็ไม่สามารถออกไปหาหมอได้
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยยกมือไหว้เลยบอกผ่านทีมข่าวเลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือหน่อยครับ
ก็ลำบากกันอยู่กับบ้าน
เออออกไปไหนไม่ได้เลย
ดู ไม่ได้เลย
หลานสามคนหากินคนเดียวไม่บอก
หากินคนเดียวลูกสะใภ้
อืม
ลูกสะใภ้หากินคนเดียวอยู่เขากลัวน้ำขึ้นนี่เปิดโทรทัศน์ไม่ยากดูเลย
เออ
น้ำท่วมโอ้โหไม่ยากมองเห็นข้าวมุ้งเลยไม่เอา
คือทำใจไม่ได้ฮะ
รับได้ไม่ได้
ทรัพย์สินเรา
เนี่ยเป็นเสียงสะท้อนจากชาวบ้านนะก็อยากจะให้รับรู้จริงๆเพราะว่าคนที่เขาเดือด
นี่ ใช่ฮะ
ไม่รู้
ร้อนเนี่ย
อยากกินอะไรก็นิดๆหน่อยๆข้าว
ความรู้สึกเขารู้สึกว่าคือเขา
อืม
รอทั้งน้ำลดรอทั้งความช่วยเหลือนะครับคุณผู้ชมแล้วพอพูดถึงเรื่องของความช่วยเหลือเนี่ยเดี๋ยวโครงการวันสร้างสุขเนี่ยนะครับก็จะลงพื้นที่คือเราลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยววันนี้อยากจะให้ร่วมส่งน้ำใจไปช่วยกันด้วยเพราะว่าจะมีกิจกรรมวันไลฟ์ร่วมใจระดมทุนช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับซึ่งตั้งแต่
ครับรอการช่วยเหลือ ครับ
6 โมงเย็น
อืม
เป็นต้นไปเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีศิลปินมีดารามีอินฟลูเอนเซอร์ก็จะมาร่วมกันไลฟ์เพื่อระดมทุนช่วยซึ่งคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน นะครับหรืออยู่ที่ไหนสามารถที่จะดูไลฟ์นี้ได้ทาง Facebook ช่องวัน
ครับ
นะข่าวช่องวันหรือว่า YouTube ช่องวัน
ใช
31 อันนี้ก็จะได้เห็นเลยนะดาราหลายๆคนเนี่ย
่ อืม ครับ
ก็จะมาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมและเช่นเดียวกันอีกหนึ่งช่องทางในการช่วยก็คือสามารถที่จะ
อืม
โอนเงินเข้ามาได้
ถูกต้องแล้วนะฮะก็เข้ามาช่วยเหลือกันเนี่ยคุณผู้ชมครับในวันสร้างสุขสู้ภัยน้ำท่วม 2567 นี้นะฮะตามเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอหรือว่าสแกน QR Code ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะตามหน้าจอนี้เลยแคปเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันส่วนยอดบริจาคล่าสุดคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ตอน 4 โมงเย็นนะฮะมีผู้ใจบุญโอนกันเข้ามาแล้วเนี่ย 8,290,317 บาทด้วยกันนะครับต้องขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งผ่านโครงการวันสร้างสุขในครั้งนี้ด้วยนะ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ